ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์
แพ้ยุงแพ้ยุงแต่งตัวสวยนะครับ
ทุ่มเทชีวิต
วันนี้มาทำบุญที่วัด น้องเข้ามานอนเมื่อคืนนี่เองเพิ่งออกไปเมื่อเช้านี่เองมากับคุณแม่
เพื่อศิษย์
กับคุณพ่อ
ทีนี้ก็อยู่ต่อ
มาวัดกี่ครั้งแล้วหนู
มาสามแล้วมั้งนะลูกเนาะ สองหรือสามแล้ว
สองครั้ง
ตอนนั้นมาเจอหลวงพ่อเนาะ
กินยัง
สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันเทศกาลนะครับวันที่11เรียกว่าเทศกาลแล้วนะครับเทศกาลสงกรานต์ ก็มีพี่ที่ทำงานเก่านะครับมา ทำบุญนะครับมาทำบุญที่วัดศรีสะเกษวัดที่พี่เขาเคยบวชอยู่แล้วครับวันนี้ก็ได้มา ทำบุญกับครอบครัวนะครับเดี๋ยวไปถามทุกสุขกันนะครับวันนี้ก็ถือโอกาส เล่าเรื่องการเดินทางแล้วก็ถามทุกสุขกับพี่นะครับพี่สมชาญซึ่งเป็นอาจารย์ของผมนี่แหละการขับรถแต่ก่อน ขับรถขับเรือครับ
สวัสดีครับ
สอนขับรถผมตั้งแต่ทำงานประจำนี่ มาครับ พี่พรนะครับซึ่งเป็นคู่ชีวิต
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็หลานน้อย
ได้ไหม
หลานน้อยสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ลูก
เขาเรียกผักอะไรยอดมะกอกปะไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ ผักอะไรไม่รู้
กินข้าวร่วมกันหลังจากถวายอาหารพระเสร็จนะครับ
ต้อง
เป็นไงบ้างพี่การเดินทางช่วงสงกรานต์พี่มาเมื่อคืนใช่ไหม
เมื่อคืนก่อนตีสอง
เมื่อคืนวันที่9เอ้ยคืนวันที่10คืนวันที่10ก็ยังไม่ได้ขึ้นมอเตอร์เวย์ใหม่เนาะ
ยังไม่ได้ขึ้นอ่ะพอดี เห็นรถต่อคิวขึ้นเยอะก็เลย โอ้ไม่ไหวหรอกก็เลยวิ่งข้างล่างข้างล่างก็โล่งสบาย
พี่เขาก็เดินทางมาจากจังหวัดที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะครับถึงได้นั่งคุยกันได้ในวันนี้นะรถเยอะไหมพี่ตอนพี่มา
ครับ
ขาออกจากวันเมื่อวันที่
วันที่10
10รถเยอะไหม
ก็ถือว่าเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
จ้ะ
เยอะเยอะ ก็ตอนช่วงเกิดอุบัติเหตุก็ช่วงนั้นก็จะหนักหน่อยแบบ
ยาวเลย
<laughs> ก็เกิดอาการเหมือนกันว่าอะไรนะอะไรเงี้ย <laughs> แต่พอมาเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุก็โอเค
ขากลับจะขึ้นมอเตอร์เวย์ไหมพี่ แล้วแต่จังหวะหรือเปล่า
แล้วดูจังหวะอีกทีว่าเอาไงดีถ้าไม่มี ต่อคิวขึ้นก็จะขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบน
นะครับ
น่าขึ้นนะ
น่าขึ้นน่าขึ้นพี่ลองดู
อันนี้ขึ้นแบบว่า รอบแรกไง
เขายังไม่เปิดเป็นทางการน่าจะลอง
ครั้งแรกครั้งแรก
เขายังไม่เปิดเราขึ้นก่อน
ขึ้นดู
ใช่ใช่
ของเปิดฟรีด้วย เดี๋ยวพาน้องแป้งขึ้น
แต่ก็น่าขึ้นนะพูดถึงนะ
น่าขึ้นน่าขึ้น
น่าขึ้นไป
น่าขึ้นมองข้างล่าง
น่าจะสวย
สวย
เพราะว่าเป็นถนนใหม่
แล้ว ถ้าได้ขึ้นรถสูงๆแล้วมันจะเห็นวิวแบบ
อืม
เด่นเนาะถ้ารถ
มันเป็นวิวใหม่ที่เรายังไม่ค่อยได้คุ้นเท่าไหร่เราวิ่งแต่ข้างล่างแล้วก็เห็นตอหม้อขึ้นไป แต่เราไม่เคยเห็นวิวข้างบนน่าจะสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ นะครับเป็นบรรยากาศการเดินทางถามข่าวคราวกันนะครับ อำเภอขุขันธ์นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษ เราก็เดินทางมาต่อทำบุญที่โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับวันนี้ก็ได้มาเจอกัน พี่แขกนี่เป็นขออนุญาตเล่ากับท่านผู้ชมให้ฟังนะครับว่าเป็นพี่ที่ทำงานเก่าเมื่อปี 2539 เลยนะครับนี่เป็นครูที่สอนงานผมทุกวันนี้ก็ ด้วยอานิสงส์บารมีของวัดเนาะทำให้เราเชื่อมสัมพันธ์กัน มาทำบุญด้วยกันนะครับอยู่ไกลก็ยังมาเพราะที่แขกก็เคยบวชที่นี่เนาะ
ไม่มา
เคยมาศึกษาธรรมะอยู่ที่นี่
ใช่
นะครับ เป็นบรรยากาศถามข่าวๆนะครับวันนี้เป็นมาทำบุญที่ ช่วงสงกรานต์ก็เลยเก็บภาพมาให้กับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าเรื่องเล่าให้กันฟัง เล่าต่อกันฟังนะครับ ถามข่าวข่าวทุกสุขสำหรับการเดินทางแล้วกลับวันไหนครับพี่
15ค่ะ
15ตียาวเลยเนาะ
ยาว
ไม่ได้แวะไหนละ
ไม่ได้แวะ
ชัยภูมิก็ไม่แวะ
ไม่แวะ
ครับพี่แขก
พอดี16ต้องทำงานแล้วครับ
16ทำงานแล้วเป็นเคยศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็ ดีใจนานๆเห็นกันทีก็ดีใจดีใจนะครับ หน้าเก่าๆพี่พรตอนนี้ก็มีหลานแล้วสมัยก่อนยังเฟี้ยว
แก่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ทุกคนก็ไปหมดแล้วครับ
ไปแก่ตามวัย
แต่ตามวัย
หลานโตขนาดนี้เราจะเหลือ
นะครับ
อะไรเรื่องลูกนะก็แก่ตามหนูแหละ
หนูกินเป็นไหม อาหารรวมๆแบบนี้หนูกินเป็นไหม
เป็นค่ะบอก
เป็นไหมงง
เขินกล้อง
เขิน <laughs> เราตักมาราดเลยนะครับ รวมๆ
ผักรวมๆในกำมัง
บรรยากาศการเข้าวัดวันนี้คนเยอะนะครับแต่ว่าก็ทุกคนก็เว้นระยะห่างกันหมดเข้ามาก็ล้างมือกันหมดเลยปิดแมสปิดอะไรกันหมดเลย นะครับช่วงนี้ก็ฝากรักษาเนื้อรักษาตัวคลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็เอาบุญมาฝาก ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับเป็นการ เล่าประสบการณ์ในการเดินทางด้วยแล้วก็เจอ เพื่อนเก่าที่ทำงานด้วยก็เลยมา ถ่ายทอดความรู้สึกความผูกพันที่มีต่อกันนะครับกับพี่แขกเขา
ถ้าได้มาก็ตั้งใจมาหาอยู่แล้ว
ครับนะครับ
มาหาน้องมาหาพระอาจารย์
ครับ นี่นะครับความผูกพัน10 กว่าปีที่อยู่กับพี่แขกมานั่งโต๊ะติดกันทำงานด้วยกันทำงานประจำนะครับเป็นงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งวันนี้ก็บุญมาฝากขอบคุณที่รับชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ